เมื่อเราได้เรียนรู้ในการสลัดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างออก ก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้ในการลอยอดีตลอยอนาคต อยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่เป็นกลาง พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า นะอยู่กับลมหายใจเข้าอยู่กับลมหายใจออกเรียนรู้อยู่ ด้วยใจที่ปราศจากความวิตก บางทีเนาะการเรียนรู้การศึกษานั้นอาจจะสะท้อนให้เรามองไปเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ในใจเรา เมื่อเราเรียนรู้นะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างจิตใจของเรา เราก็จะรู้สึกตัวว่าที่ท่านชี้ท่านชี้ให้เราเห็นว่าคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในระหว่างทางนั่นแหละ นะคือสิ่งที่สำคัญ เราอย่าประมาทนะทานแม้เพียงเล็กน้อย การเดินจงกรมการทำวัดเช้าทำวัดเจ็ดแม้เพียงเล็กน้อยนั้นเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เราไม่เคยรู้เลยว่าการเรียนรู้ในการออกจากการยื้อแย่งแข่งขันการที่เราเรียนรู้ออกจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นทางที่นำพาให้ใจเราเนี่ยเบาแต่เพราะเราไม่รู้เราหลงทางกันมานานมากแล้ว ได้ยินไหม นะถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะได้เวลากลับบ้านแล้วนะได้ยินไหม